ก็กลายเป็นไอศครีมเลยนะครับ เดี๋ยวพี่กิตจะลองชิมดูนะครับ
ฟันหักจ้า
สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตมาพร้อมกับสิ่งนี้ครับ นี่เลยครับทุกคน Pepsi ครับ เดี๋ยวพี่กิตจะพาทุกคนไปทำไอศครีม Pepsi โดยที่ใช้น้ำแข็งแห้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับทุกคน พี่กิตก็จะเอาน้ำร้อนใส่เข้าไปในแก้วนะครับ แล้วเราก็เอากระป๋อง Pepsi แช่ลงไปในน้ำร้อนครับทุกคน จากนั้นเราก็วางลงไปบนน้ำแข็งแห้งครับ เอาละครับทุกคน เท่านี้พี่กิตก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเท Pepsi ลงไปนะครับทุกคน เทลงไปเลย แล้วพี่กิตก็จะวางไม้ไอติมลงไปนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวพี่กิตเติมลงไปอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวอีก10 นาทีเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าเขาจะเป็นไอศครีมให้เราหรือเปล่า เอาละครับทุกคนหลังจากผ่านไป10 กว่านาทีนะครับ Pepsi ของเราก็กลายเป็นไอศครีมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนดูครับ ก็กลายเป็นไอศครีมเลยนะครับ เดี๋ยวพี่กิตจะลองชิมดูนะครับ โอ้ยติดปากเลยครับทุกคน
ฟันหักจ้า
กินจนฟันแทบหักทุกคน แต่ก็ถือว่าอร่อยครับ โอเคเลยแหละ ไม่เหมาะที่จะกัดกินนะครับทุกคน เหมาะที่จะแบบ ดูดกินอย่างนี้มากกว่า เอาละครับทุกคนพี่กิตก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม รับรองว่ามีการทดลองสนุกๆมาฝากทุกคนอีกแน่นอนครับ บ๊ายบายครับ